สวัสดีค่ะ พาเข้าสวนค่ะ มื้อนี้หายไปหลายมื้อ บ่ได้เฮ็ดคลิปมาให้พี่น้องเบิ่งเลยเนาะค่ะ หายไปนานเลย พามาเบิ่งอินทผลัมของเฮาพร้อมที่ตัดแล้วค่ะ พร้อมที่จำหน่ายให้ลูกค้าแล้วเนาะค่ะ ตัวนี้ช่วงประมาณเดือนสิงหาค่ะ จังสิได้กิน ค่ะยากหลายอย่างเนาะค่ะ ก็ได้บ่ได้เฮ็ดคลิปออกมาให้เบิ่งเลย พาเข้าแต่สวน ในสวนของเราก็ปลูกหลายอย่างเนาะค่ะ ปลูกนาวพร้อม มีถั่วพร้อมค่ะ อ่า ที่พามาเบิ่ง ช่วงนี้ฝนตกทุกมื้อเลยค่ะ ฝนตกทุกวันเลย ฝนตกแล้วก็เฮ็ดให้ลูกแตกโลน ลูกแตกร่วงหมดเลย ที่พามาเบิ่งจันทน์เนาะค่ะ นะ มันสิแตก แตกว่ามันแตกแตกเบิด ขอโทษขออภัยเด้อค่ะ แตกโลน เกือบเบิดเลยค่ะ ลูกเขาสีแล้ว แตก ส่วนมากสิแตกหลาย โลนถิ่มเบิดละค่ะ โลนทิ้ง อ่า อาจจะเป็นเป็นบางต้นมั้งค่ะ อาจจะเป็นบางต้น บางต้น ที่เพิ่นออกมารอบหลังนี่ก็บ่แตกก็มี อ่า ต้นนี้ ที่เพิ่นออกรอบหลังนี่มีอยู่สองจัน สองทลายเนาะค่ะแตก ส่วนมากจะแตก สาเหตุของเพิ่นก็ ก็จะเป็นโดยสาเหตุอีหยังเขาก็บ่ฮู้เนาะค่ะ คันว่าขาดน้ำ น้ำก็ ฝนก็ตกทุกมื้ออยู่ค่ะ ฝนเพิ่นก็ตกทุกมื้อ ฝนตกทุกมื้อแต่ว่าเพิ่นก็ยังแตก จักเป็นโดยสาเหตุอีหยังเขาก็บ่จักคือกัน หรืออาจสิเป็นเฮาบำรุงบ่ดี ก็เป็นไปได้เนาะค่ะ ที่ออกมาหลังๆนี่ต้นนี้คือเสีย เสียหายหมดเลยค่ะ หมดทั้งจันเลย แตกโลน ผู้ใดหูสาเหตุก็ คอมเมนต์แนะนำบอกให้เด้อค่ะเพราะว่าทั้งสวนของเฮายังเป็นมือใหม่อยู่ ส่วนมากสิแตกโลนถิ่มเบิดเลยค่ะสองจัน ต้นนี้ออกมารอบหลังนี่มีอยู่สองจันเนาะค่ะ มีอยู่สองจัน สองจันนี่ก็แตกเบิด แตกก็จะเน่า แต่ว่าจันที่เพิ่นออกมาก่อนรุ่นแรกกัน ก็เหลืองแล้วค่ะพร้อมที่จะขายแล้วพร้อมที่จำหน่ายแล้วเนาะค่ะ ช่วงนี้ฝนตกพายุเข้าทุกมื้อเลยค่ะบ่ได้มาเปิดผ้า แล้วก็มี ลูกค้าเพิ่นสั่งเราก็ตัดไปให้เพิ่นนี่แล้วเนาะค่ะ พาย่างเบิ่งในสวนเนาะค่ะ อากาศครึ้ม เพราะบ่ได้เปิดผ้าขึ้นเบิดเนาะค่ะ เพราะว่า ยานฝนตก เพราะว่าฝนฝนตกทุกมื้อค่ะพายุเข้า หญ้าก็ตัดแล้ว นานๆได้เฮ็ดคลิปมาให้เบิ่งเนาะค่ะ อ่าอย่าฝ่าเบื่อเด้อค่ะ อยู่เป็นกำลังใจให้กันไปก่อนเนาะค่ะ อยู่กันไปนานๆ สิพยายามเฮ็ดคลิปออกมาให้เบิ่งบ่อยๆ เพราะว่าช่วงนี้ก็ เป็นช่วงหนาทำนา ทั้งสวนทั้งเฮาก็เฮ็ดนาพร้อมเนาะค่ะ ก็ได้ ช่วงนี้จะยาก ก็ได้บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปมาให้เบิ่งเนาะค่ะ อ่าตัวนี้เป็นสายพันธุ์ของฟูไนรีสิออกหน่อหลายกว่า อ่าตัวสายพันธุ์ของฟูไนรีนี่ เพิ่นมาเป็นสายพันธุ์กิน สุกกินแห้งมาซั่น แต่ว่าตอนนี้ก็หวานค่ะหวาน อ่าอาจสิขึ้นอยู่กับผู้มักเนาะค่ะ ลูกค้าเพิ่นมาชิมเพิ่นก็ว่าหวาน เพิ่นสิเป็นจันทน์หน่อยๆ จันทน์เพิ่นออกใหม่เนาะค่ะ ก็หวานแล้ว ฝนตก เมื่อวานนี่กระตกเมื่อคืนนี่กระตกค่ะเมื่อคืนนี่กระตก ก็ยังมีน้ำอยู่เนาะ คันมาเพิ่นขาดน้ำกะ ก็ฝนก็ตกอยู่นะค่ะที่สาเหตุที่เพิ่นแตก อ่าคือต้นนี้ก็ ก็บ่แตกเนาะค่ะ ขี้จันที่เพิ่นออกมาสุดท้ายนี่บ่แตก ค่ะจัน จันนี่เพิ่นออกมารุ่นสุดท้ายแล้วเนาะ รุ่นที่สาม ต้นนี้จะบ่ค่อยแตกค่ะ ต้นนี้จะบ่แตก เพราะว่าต้นนี้เพิ่นออกมาปีปีแรก ออกเป็นปีแรก ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อค่ะ กดซับตะไคร้อย่าลืมกดกระดิ่งนำนะคะสิได้บ่พลาดคลิปของเฮาอีกค่ะ อ่าสิพยายามเฮ็ดคลิปออกมาให้เบิ่งบ่อยๆนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ